สัญญานะครับว่าจะอยู่ด้วยกันจนถึงช่วงสุดท้ายเนาะ นะครับผมนะฮะอ่ะวันนี้เอาใจคนโสดแล้วกันครับช่วงนี้สานต่อแล้วกันกับน้องสาวประจำทีมงานด้วยแล้วกันครับวันนี้นะครับขอบคุณเจ๊พรด้วยนะครับที่ ให้พวกเราทีมงานอีสานใต้มิวสิกพร้อมด้วยนะครับพี่หำเฉลิมพลมาลคำครับสุดยอด นะครับนักร้องขวัญใจประชาชนครับวันนี้มามอบความสุขด้วยกันเนาะนะครับผมอ่ะในช่วงนี้สานต่อด้วยแล้วกันครับ มอบหน้าที่กันตรงนี้กับทีมงานอีสานใต้มิวสิกกับน้องหมิวอีสานใต้แล้วกันครับผม
ตีว่าเอ้ยนี่เท่าถ้าบอกไปว่าฮักเขา อย่าเจอเขาเว้าเปียเปยขึ้นคานหน้าน้อง บ่สมกันดอกเอ้ยเอ้ยย่านน้องนั่นมองแล้วเย้ยหัวเท่าบ่อยู่สวนเท่า ก็ใจมันหัก สิหักแต่จังใดได้เชิญน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื้อยคือบ่โซ ก็สาธุแม่ คันแม่นสายแน่นแต่เก่าให้โชคขอข้างสาวเท่าได้แฟนผู้บ่าวรุ่นน้องแน่แม่ ขอบคุณค่ะ เฮ้อเฮ้อ ขอบคุณเรานะจ๊ะแล้วกันนะ ไปกันต่อแล้วกันค่ะช่วงนี้ เฮ้อเฮ้อ มักบ่าวเมียปากละกันค่ะ เมียอายป่าน้องอาสาเอาอยาสู่เศร้าเด้ออายคนหล่อส่งหอยยิ้มให้น้องก็พอ อายคนหล่ออย่าโศกเศร้าเสียใจ น้องก็เป็นหญิงธรรมดาบ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอายครบทุกส่วนเรื่องของร่างกายมาหัวใจยังบ่มีภัยโซ ย่านแต่ตัวน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนาของอายนั่นนาละแก้มขาวจุนพูนเฮ็ดจังไดบัดน้องสิลงเว้าเบิ่งก่อนนะ มันขาวหัวใจน้องนี่ละบ้า เฮ้ย ได้กับอายน้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาอายจะมาคิดหอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องไม่ได้น้อยใจลูกหญิงชายน้องสิขอเลี้ยง สอน ย่านแต่ตัวน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนะของอายนั่นนะละแก้มขาวจูนพูนเฮ็ดจังได บัดน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันขาวใจน้องนี่ละบ้า ได้กับอายน้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาอายจะมาคิดหอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่ รื่องเมียเก่าน้องไม่ได้น้อยใจลูกหญิงชายน้องสิขอเลี้ยง สอน รำสวยรำสวย เฮ้ย ยาวไปยาวไปแล้วกันค่ะ มา ผัวมาผัวมา มีใครเอาผัวมาไหมคะวันนี้ เชื่อเชื่อ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่าเขาต้องจบ เมื่อผัวน้องมาพบความสัวที่เขาได้ทำรีสอร์ทต้องลุกเป็นไฟบ่น้องกายต้องจ่ายชดใช้กรรมยอมรับทุกการกระทำ และจำนนต่อหลักฐานย้อนความมีแหง บ่แบ่งและปานีไผ่มา มีพวกก็ยังสัวใด จังได้เอกนี้บ่ทัน กะยอดน้องเงากะเถิงว่าเขามีใจตรงกัน จึงเกิดความสัมพันธ์ ลำลาบแต่ฟ้ากะเห็น สิลีกเว้นทั้งใดหนอแม่โอ้ยสิลีกเว้นทั้งใดหนอแม่พอโตเป็นแท้ๆเพิ่นมาแล้วเอาเรื่องเขาโอกอังเอาสิรอสิเฮ็ดจังใดบาบุญยุคออนไลน์สร้างไว้แท่นอนี้ มา อาแก่โตไปตีตอนแก่ผ้าเขาสิขาวที่แมนทั้งสองเหตุผลฟังบ่ขึ้นดอกรับรองจังใดน้องก็ยอมทุกประการฉันใดผัวก็พังประตูห้องเอาปืนจ้องขมับหน้าสงสารถ้าว่าสัวกันโดนไปความสัมพันธ์น้องเลยกลั้นหายใจต่อไปว่า ถ้าอายนี่เป็นสามีที่ดีน้องโอ้ยถ้าอายนี่เป็นผัวที่ดีน้องคงสิบ่พบพ่อจังสีดอกแน่นอนลองขึ้นย้อนว่าอายเฮ็ดอีหยังเคยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่อายถึงสิหายเฮ็ดดีก็ปล่อยได้กินและสุรามาปินบ่ไว้เว้นแต่ละวันเป็นไอ้นั่นสิทนอยู่ดอกจังใดน้องไว้ขอชีวิตอย่าเฮ็ดเลยเด็กคนนี้พร้อมกันเถอะ ผัวมาผัวมาก็ดีแล้วสิได้มีแนวจำแจกกันเสียที ผัวมาผัวมาจะได้รู้ ว่าชีวิตคู่ของเขามันยากอีหลี ขันน้องมันเขี้ยวน้องมันสวมมันบ่เด แน่ปืนมาพี่อย่าไปเฮ็ดเขา มาขาน้องนี่อย่าไปเฮ็ดเขา เอาตัวเข้าไปบังกระสุนของพี่โอ้ยเอาตัวเข้าไปบังกระสุนของพี่ให้มีสติตั้งคิดยังไม่สัวคราว ยอมเจ้าผิดคักที่ทำไปน้องพิธีแต่งกับชาย ที่บ่เป็น นกคนแพ้ เฮ้อ ขอบคุณเรานะจ๊ะด้วยกันค่ะ
เพื่อนเพื่อนเลย พิเศษแด่เพื่อนๆทุกคนครับ
เฮ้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 
เปลี่ยนเป็นการที่หนึ่งแล้วกันฮะ เฮ้ย ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยลูกวงกับเพื่อนรู้ใจไม่เห็นสิ่งใดแต่มีเปรียบปรา เลื่อนรถไปลำนี้น้ำแข็งโซดาเขาอารมณ์พลันก็เปิดประตูสวรรค์จัดโสดาวันแห่งวันเมาเมาเพื่อนเกณฑ์หาง่ายแต่เพื่อนรู้ใจนานๆเจออยากเกรงใจโชว์ไอ้เกลอน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเราดื่มน้ำอัมพละดื่มฟันอัมพรอ่อนลมชมดาวรมแดดมาลมลมเล้ามาเล้ามาลมสมใจทุกคืน อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล็งยังเมาไม่พอแม่นเมาละนาพะเล่าเย็บยืนฉันสุนทรผู้ชิดปูราชัดอย่ายืนอย่าขอบและคนเอินเอินหลดเป็นตัวยืนเสน่ห์เมไร แดดลมลมแผ่วมาดังชนแก้วริมคลองไม่มีบลันดีสีโชก็มีบลันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำระบายสุขาวดีรำไรเลี้ยงดวงฤทัยสายโซลา อยู่กับเราเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมอยู่กับอีสานใต้สุรินทร์ด้วยแล้วกันนะฮะ ยกไว้แล้วกันคนโสดเอ้ย มา อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ก็เล้งยังเมาไม่พอแม่นมอละนาเพราะเราเย็บยืดฉันสุนทรผู้ชิดปูราชันอย่ายืนอย่าขอบและคนเออเดอลดเป็นตัวยืนเสน่ห์ไม่ไร อแดดลบลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบลันดีสีช่อก็มีบลันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำละไว้สุขาวดีลำไหลเลี้ยงดวงฤทัยสหายโซลา ไปกันต่อคนโสดเอ้ ยกไว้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  มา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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ไปโดนเขาลอกอีกแล้ว และน้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจบอกอยากโดน ต้องมาโศกาน้ำตาเล็ดเดือกว่าเข็ดก็ยัง ไปโดนเขาลอกอีกซ้ำและน้องช้ำไว้บ้าง อย่าไปลงเพลินกับเงินช่างพี่คนรักจริงกลับชิงชังต้องมานั่งช้ำใจ ละติว่าพี่ชนเจ้าชนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงอะเขาหลอกเขาชมจนสมระใจเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยชะเอ๋ยมันสะใจไม่น้อ กลับมาเชิดคนดี มารักกับพี่นี้ต่อ และพี่ยอมรับเด่นเขาเวนล้อลูกคนหัวปลีจะไม่มีพ่อและพี่จะขอรับเอง กับเชิญคอนโสดขอเสียงหน่อยเว้ย ยกไว้แล้วกันครับ เฮ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มา ละติว่าพี่ชนโชนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงอะเขาหลอกเขาชมมาจนสมหรือชัยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยช่างเอ๋ยมันสะใจ กลับมาซะเถิดไอ้นา มารักกับพี่นี่ต่อ พี่ยอมรับเด่นเขาเวนรอลูกคนหัวปลีจะไม่มีพ่อและพี่จะขอ รับเองยกไว้ครับอยู่กับรอยสารใต้มิวสิกสุรินทร์ด้วยแล้วกันนะช่วงนี้แล้วกันนะฮะ เอาใจไปรุ่นสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ อย่าไปอย่าไป คนงามพี่ตามขอจอกน้องเจ้า ดังเงาเหมือนนางปกป้องพ้องภัย เดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจมันนักปกพี่ปรีเชื่อ ตากลมเจ้าคงเหมือนนางคงมี ส่งตาเหมือนนางภาพติดฟังตึงแก้มแดงเหมือนยังน้องแพงน้องเพื่อ ม่านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้โอ้ อยากเป็นแฟนองค์เยาว์ได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือก็คงจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาแม้วาสนาของพี่ คนนี้น้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก็อ่อนพี่จอนมันคนจอนจะพลัดละหนักเบาก็ช่วยน้องเยาคุ้มค่า การหน้าพี่นี่เข้ามา อยู่ดู โอ้โอ้นวลน้อง แล้วก็จองตัวเจ้า อยากเป็นเมียน้องเยาเป็นหรือไม่จะส่งน้องถึงเรือก็คงจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เว้ย เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาไม่วาสนาของพี่ คนนี้น้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก็อ่อนพี่จอนมันคนจอดจัดพลัดละหนักเบาก็ช่วยน้องอย่าผมค่ะ การหน้าพี่นี่เข้ามาอยู่ด้วย ยกไว้แล้วกันครับ คนโสดเอ้ย เฮ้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  เฮ้ย ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากพกเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเพื่อนมันเยอะว่ากลัวเมียไอ้จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมียต้องขอเมียเมียต้องขอเมียเมียมาช่วยงานไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทุนหัวเพราะทำให้ผัวลำคาญจะเมาให้คลานจะเมาให้คลานก็เกรงใจ จะคุยกับแม่ไม่แล้วก็ไม่สนุกเมียตาลูเป็นไฟต้องนั่งเป็นไม้ต้องนั่งเป็นไม้น่ารำคาญ ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเลยอยากให้เมาอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญกับกูใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเมียคอยสะกิดละเอาไว้งานนี้เลยไม่งานนี้เลยไม่ได้เมาไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากพกเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบนเยี่ยงยังเมียบนเยี่ยงยังว่าง่วงนอนเยอะ ยกไว้แล้วกันครับผมชั่วโมงนี้แล้วกันฮะ เฮ้เฮ้เฮ้ สาวสวยหน้าเวทีว่าไง ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเลยอยากให้นอนชักว่าวมาแล้วลำคาญมาแล้วลำคาญให้หัวใจ
ชอบจริงเลย
พอยกแก้วดื่มเหล้าแล้วเข้าไปนิดเมียก็สะกิดละเอาไว้งานนี้เลยไม่งานนี้เลยไม่ได้เมาไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้
มีเมียแล้ว
ไม่อยากพกเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปละยังเซ็งเมียบนยังยังเมียบนยังยังว่าง่วงนอน
เยอะเยอะ
ยกไว้เรื่อยๆแล้วกันครับผม
ยกไว้ เย้
วันนี้คนโสดไม่มีคู่ขอเสียงหน่อยเว้ย
สองมือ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 ว่าไงเฮ้ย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 
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับผับปิดแล้วไม่เห็นมาหา โทจิชนละเมอชาไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเขาใช่เปล่ารอกินเขาตั้งแต่6 โมงเย็นนะเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบมาเลย
ว่าไง
ละไม่นานละก็โทรกลับมาเอาแล้วไว้ละเป็นละเสียงคนอื่นฉันเองแฉบลมทั้งเยอะละเมื่อเขาพูดมา
ขอโทษนะคะ
แฟนคนละขอพับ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 แฟนคนละขอพับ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 ตอนนี้หลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย แฟนคนละไหนนอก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 แดกนั่นละซาจอบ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 รีบมารับก่อน ไว้ค่อยเกลี่ยกัน
ว่าไง
เลนกินไม่ธรรมดาไม่ผสมโซดาเธอเกี่ยวแต่ปัตราจุดของสุราละคอพับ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 ได้เวลาคอพับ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 เยอะเว้ยเฮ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 ้ย
ชอบนะ แม่ชอบลิ้นจังเลย
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ
5 ทุ่มครึ่ง
ผับปิดแล้วไม่เห็นมา
เพลด้วย
โชจิจนกี่เจียวชา
ว้า
ไม่ยอมแหกจาดูเวลาหรือไงคนคิดถึงเขาใช่เปล่าอารอลาเกตเขาตั้งแต่6 โมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น หลอกเลียตอนนี้รีบมาเลยมานิดนึงละไม่นานละก็โทรกลับมาเอาละไว้ละเป็นละเสียงคนอื่นฉันเองแฉบลมช่างเยินเมื่อเขาพูดมา แฟนมึงละขอพับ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 แฟนมึงละขอพับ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 ตอนนี้เสือกหลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย นอกนอกนอกแดกนั่นละซาชอบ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 รีบมาละก่อน ละไว้ค่อยเกลี่ยกัน แฟนเบิ่งละขอพับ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 แฟนเบิ่งละขอพับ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 ตอนนี้เสือกหลับอ่ะ
หลับหลับไม่รู้เรื่องเลย
แฟน นอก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 แดกนั่นละซาชอบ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 รีบมาละก่อน ไว้ค่อยเกลี่ยกัน ร้านกำลังปี